ไว้ก่อนเลยนะเอาละครับพี่น้องตุลครับสังเกตไหมครับว่าตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแหละนะการเงินแม่งแปลกๆเว้ยหาได้ก็เก็บยากบางทีนัดลูกค้าไว้หรือนัดเก็บเงินนัดก็ไม่เป็นนัดเงินแม่งปลิ้นซ้ายปลิ้นขวามีเหตุอันเป็นไปทางการเงินแบบแปลกๆมีความผันผวน เหตุที่เป็นเช่นนี้เพราะว่าพระอังคารดาวการเงินของท่านถอยแม่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกาหกสิบเจ็ดนะครับปีที่แล้วเพิ่งมาเดินดีเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาปีเนี้ยงั้นเป็นเสร็จทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่วันเย็ดแค่ เออหนึ่งร้อยสี่วันแห่งความลำเค็ญ โอเคตอนนี้ดีแล้วการเงินเดินหน้าในสุภักรับประกันว่าสภาพการเงินคล่องตัวขึ้นแน่ๆแต่ก็อย่างว่านะครับนะข้อควรระวังคือพอเข้าเดือนเมษายนนี่ก็ลอกกันแม่งตั้งแต่ต้นเดือนแล้วครับคือตั้งแต่หนึ่งเมษายนสามทุ่มสิบเอ็ดนาทีพระอังคารออกจากสุภาพครับเข้าการงานได้มาตรฐานเป็นนิดนิดในต่ำต้อยด้อยค่าท่านที่คิดจะลงทุนเรื่องการเงินนะผมแนะนำว่าชะลอชะลอไว้หน่อยให้พ้นสี่สิบห้าวันนี้ไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันดาวการเงินท่านก็จะดีขึ้นยกเข้าลาภะผมว่าอันนี้น่าลุ้นกว่าแต่ถ้าเกิดสำหรับท่านใดที่มีเหตุจำเป็นต้องลงแบบเสียไม่ได้มีเหตุจำเป็นต้องไปต่อต้องโอ้โหกูหนีไม่ได้กูเลื่อนไม่ได้อย่างเงี้ยไม่เป็นไรครับก็ลงได้ฮะแต่ผมว่าด้วยความเป็นนิดเนี่ยฮะผมว่าผมตอบแทนมันน้อยได้ไม่คุ้มเสียบางทีมันเหนื่อยอ่ะมันได้น้อยก็นั่นแหละเหมือนทำฟรีอ่ะเสียเวลาเปล่าๆผมเลยว่าสักเดือนหน้าน่าจะเข้าท่ากว่าหรือไปมองข้างบนนี่กูแทบช็อกงานดาวแห่ไปก่อนในอรินิบาลเลยเฮีย โอ้โหอย่างนี้เรียกว่าพบอริคึกคักนะ <laughs> เรื่องนี้ท่านต้องระมัดระวังตัวหน่อยนะครับเพราะว่าพระศุกร์ดาวประจำตัวท่านเองก็อยู่ในอรินี่แหละ หงายเงิบกันไปเลยนะนะรอบตัวมีแต่ปัญหามีหลายอย่างที่ต้องแก้ไขอย่างสม่ำเสมอมันเรียกว่าไม่ค่อยฉลุยเท่าไหร่นะแต่ว่าเอาตัวรอดไปได้ยังไม่พอครับพฤหัสพี่ใหญ่เองก็เดินหน้าก็จริงนะครับแต่แกเดินในมรณะเลย ที่สำคัญนะโอ้โหติดพินทุบาลอีกนะเรียบร้อยดวงแตกนะปัญหาลุมเล้าเยอะครับคิดดูดาวแห่ไปลงในเอลิเพียบพฤหัสตัวช่วยตุดทุยตุดที่อะไรติดพินทุในมรณะเดือนเมษาจึงเป็นเดือนที่ท่านต้องเจอเรื่องราวต่างๆมายั่วยวนให้มึงอารมณ์เสียจนได้ ผมเตือนนิดหนึ่งนะพฤหัสติดเสียเนี่ยแปลว่าคดีความก็ได้นะครับท่านใดที่มีคดีความอยู่ช่วงนี้ตกเป็นรองนะฮะฉะนั้นผมแนะนำว่าพยายามเตะทวงหน่อยให้ชัวร์ๆแล้วก็หลุดสิบสามพฤษภาคมนู่นนะดีแน่นะแต่ถ้าเกิดท่านใดที่ไม่มีคดีความก็ก็อย่าไปมีฮะ เดือนนี้เนี่ยมันหลบๆเลยนะอย่าหาเรื่องอย่าหาตีนอย่าเพิ่งอย่าแดกตีนไก่น้ำแดงอยู่เฉยๆนะอย่ามีอย่ามีปัญหาอะไรอย่าไปทำอะไรที่มันการเจรจาที่สำคัญสำคัญหรือว่าลงสัญญาอะไรที่มันยิ่งใหญ่ก็ผมว่าสักเดือนหน้าแต่เดือนนี้ก็ถ้าเกิดจะไปต้องลงจริงก็ต้องลงด้วยความระมัดระวังนะครับสิบเอ็ดเมษายนบ่ายสามสิบห้านาทีพุธออกจากปุตตะเข้าอริบวบเรียบร้อยมาตรฐานสุดรวดร้าวเป็นทั้งประเป็นทั้งนิดโอ้โห การเจรจาสื่อสารเนี่ยเรียบร้อยไม่ดีครับเดือนหน้าเนี่ยค่อยจะชั่วหน่อยแต่เดือนนี้เนี่ยพุธ